สวัสดีครับเพื่อนๆครับเรายังอยู่ในโหมดของเหรียญกษาปณ์รัชกาลที่9นะครับที่เป็นราคาย่อยๆนะ สำหรับ EP นี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะเพื่อนเจอกันใน อีก นะครับเหรียญกษาปณ์รัชกาลที่9ราคาย่อยอีกราคาหนึ่งอันนี้ก็เป็น เนื้อทองแดงนะที่ผมบอกว่าเนื้อทองแดงเนี่ยเราจะ ช่วงนี้เราจะเจอเฉพาะรัชกาลที่10แหละ ส่วนรัชกาลที่9นะครับไปปลายเหรียญกษาปณ์ ที่หมุนเวียนเนี่ยนะที่เป็นเหรียญย่อยๆเนี่ยก็จะมีราคา50สตางค์25 ตังค์ที่เป็นเนื้อทองแดงเนี่ยผลิตออกมาหมุนเวียนในตลาด นะ แต่ก่อนเพื่อนจะเจอ หรือว่าดูรายละเอียดกันเรามาคุยกันต่อ EP หน้าๆก่อนนั้นเนี่ยที่เราคุยว่า เนี่ยมันมีสองสายนะที่เรากำลังจะเป็นประเด็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย ที่ด่ากันที่โจมตีกันนะ แล้วก็พยายามที่จะ present กลุ่มของตัวเองหรือว่า ให้ค่ากับกลุ่มของตัวเอง โดยเฉพาะฝั่งที่เป็นถ่ายวิทย์เนี่ยนะ ก็โพสต์นะเวลาเปิดเข้าไปในช่อง YouTube เนี่ยนะครับหรือ Facebook เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสายเนี้ยเนี่ย ก็พยายามที่จะ ดูแคลนอ่ะผมดูพูดอย่างนี้นี่ไงดูแคลนทางฝั่งทาง สายห้าง ที่เขาใช้กล้อง 10x เนี่ย นะคำพูดหรือว่าวิธีโพสต์หรือการใช้คำพูดหรือใช้ ผมบอกว่ามันออกในแนวของการเนมแนมการดูถูกมากกว่า สำหรับตัวผมและผมไม่ได้เข้าข้างใครนะทุกอย่างมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ดีๆนะถ้าเราเลือกดู ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำได้ที่ผมบอกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโพสต์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ สร้าง นะครับสร้างช่องตัวเองสร้าง ในเรื่องของ การนำเสนอของตัวเองได้อย่างอิสระ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบและสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือว่าการจะทำมาแล้วแล้วแต่นะครับถ้าเราไม่ไปดูแคลนใครนะทางใครทางมันนะเอาว่าอย่างนั้นนะทางของคุณคุณก็ทำกันไป ทางของเขาเขาก็ทำกันไป นะ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างว่าไอ้สายห้างเนี่ยนะยกตัวอย่างสายห้าง สายห้างคือสายที่มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมีการซื้อการขายและมีการ เขาเรียกไง สร้างวงการพระเครื่องเนี่ยคือสายห้างที่มีประวัติมายาวนานกว่าสายวิทย์ ก่อนที่จะเจอสายวิทย์ก่อนที่จะมาเจอไอ้เครื่องมือ 1000x กล้อง 1000x เครื่องมือโน่นนี่นั่นเนี่ย หรือว่าสายที่ทำมาโพสต์และพยายามสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาเนี่ย นะ โดยเฉพาะสายห้างเนี่ยเขาเกิดก่อนแน่นอน เขาเริ่มต้นมาจากไหนเขาเริ่มต้นมาจากแถวท่าพระจันทร์ นะวัดมหาธาตุ นะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการซื้อการขายพระเครื่อง ฉะนั้นนะครับจุดตรงนั้นเนี่ยท่าพระจันทร์เนี่ย มันเป็นจุดที่สร้างคนมาสร้างเซียนใหญ่ๆมาสร้างบุคคลที่มีความรู้ความสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้และก็สร้างให้บุคคลทุกวันเนี่ยเป็นที่น่านับถือน่านับหน้าถือตากันแล้วกัน มีฐานะร่ำรวย ก็เกิดจากท่าพระจันทร์ เซียนน้อยเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนน้อย การเรียนรู้เขาเรียนรู้จากกล้อง 10x แค่นั้นแหละ มีการแลกเปลี่ยนมีการซื้อขายกัน จนกระทั่งมาถึงในยุคขึ้นห้าง ถูกไหม มาอยู่ในห้องแอร์ แต่ก่อนการซื้อการขายกันก็อยู่แค่แบกระดินวางกับพื้น คุยกันเฉพาะบุคคลต่อบุคคลพระเครื่อง ทุกคนจะต้องมาที่ท่าพระจันทร์ ทั่วจังหวัดทั่วประเทศไหลเข้ามาท่าพระจันทร์ไหลเข้ามาจนกระทั่งมีระบบการซื้อการขายกัน นะ คำว่าเซียนที่ลงท้ายด้วยท่าพระจันทร์ก็เลยมีมากขึ้นมากขึ้น ไม่ใช่แบบมีแค่คนคุณรู้จักยุคก่อนๆก็จะมีคำว่าท่าพระจันทร์ และหลายเกจิอาจารย์และหลาย คนที่มีความรู้ความสามารถที่มาจากท่าพระจันทร์เยอะสร้างฐานะสร้างครอบครัว นะครับเป็นนักสะสมระดับต้นๆของประเทศไทยเป็นนักสะสมที่มีมา ความรู้ความสามารถก็เกิดจากท่าพระจันทร์ ฉะนั้นนะครับบุคคลที่อยู่ในห้างเนี่ยสายห้างเนี่ย เขาก็เรียนรู้จากเซียนใหญ่จากท่าพระจันทร์ฝึกเรียนรู้การซื้อการขายถ่ายทอดความรู้กันเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นโดยใช้กล้อง 10x ทั้งนั้น เขาซื้อขายกันตั้งแต่พระราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนกระทั่งหลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านก็จากกล้อง 10x ก็จะมาจากสายท่าพระจันทร์ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการเรียนรู้เนี่ยมันการถ่ายทอดการเรียนรู้มันเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น นะ แน่นอนแหละครับในสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆต้องคิดดีๆมันต้องมีคนชั่วมันมีคนดีคนไม่ดี เมื่อท่านอาจารย์เลื่องลือเมื่อท่านอาจารย์มี นะครับ การซื้อการขายกันแน่นอนมันก็ต้องมีการทำของปลอมขึ้นมามีการก๊อปปี้มีการเอาไปลอกเลียนแบบแล้วมาหลอกขายกัน ให้กับผู้ไม่รู้ นะของอะไรที่มีความต้องการทางการตลาด demand supply มันแน่นอนถ้าอะไรที่เป็นเกจิอาจารย์หรือของที่มันหายาก นะครับเหมือนสมเด็จพระระฆังอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการก๊อปปี้กันมีการทำกันขึ้นมาใหม่นะ การสร้างพระมันก็ต้องเอาจากต้นแบบถูกไหมครับมันก็ต้องเอาของจริงเนี่ยไปถอดไปถอดไปถอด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 กันนะ มันก็แล้วแต่ฝีมือว่าใครจะฝีมือดีกว่าฮะว่าจะปลอมได้ใกล้เคียงกว่าบางทีก็นะหลอกลวงกันไปนี่มันเป็นเรื่องปกตินะผมจะบอกให้ ในสังคมเมื่อไหร่ถ้ามันมีการซื้อการขายมันมีการตลาดเกิดขึ้นแน่นอนนะครับของก๊อปปี้มันต้องมีเกิดขึ้นแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยทำไมคุณค่าของการดูพระเป็นการศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยการเรียนรู้เป็นเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องไปให้เครื่องวิทยาศาสตร์หรือใครมาตรวจเพราะเครื่องวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่บอกว่าพระองค์เนี้ย มันแท้มันเก๊เพราะอะไรเพราะคุณสมบัติการดูพระเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ว่าเฮ้ยเนื้อมวลสารอย่างเดียวมันต้องดูคุณลักษณะพิมพ์ ถูกไหมพิมพ์เนี่ยมาก่อนเหมือนกับคุณจะดูคนเนี่ยคุณต้องดูคนก็ต้องดูพิมพ์ดูหน้าดูตาเขาก่อนว่ามันใช่เขาไหม ถ้ามันดูมันเหมือนจะใช่นะใช่คนก็มีโอกาสละหนึ่งมันเป็นพิมพ์ที่ถูกต้องสองอะไรครับ มวลสารเนี่ยการสร้างเอาการสร้างก่อนเอาสร้างบริวิถีคนนี้มันมาจากไหนมันเกิดจากการ ยังไงโคลนนิ่งหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากท้องแม่มันคลอดออกมาจากท้องกับการโคลนนิ่งเป็นยังไง เราก็ต้องคิดไปตามนะสามคืออะไรครับว่า ไอ้มวลสารเนื้อหาที่ทำเนี่ยมันถูกต้องไหม ถูกไหมครับ ถูกไหม สี่คือดูอะไร ดูความงดงามดูความสมบูรณ์ดูความเรียบร้อยว่างานมันออกมาเนี่ยไอ้ของก๊อปกับของที่มันเป็นต้นแบบเนี่ยมันจะต้องมีความยังไง ของแท้มันต้องคมชัดกว่าไหมนะ ถูกไหมครับความคมความตึงความชัดมันมีระบบต่อมาครับข้อที่ห้าเอาสี่ห้าข้อบอก จริงๆมันมีมากกว่านั้นที่การดู ความเก่าถึงยุคไหม นะพิมพ์มันได้วิธีสร้างมันถูก นะครับ โลหะมันใช่หรือว่ามวลสารมันใช่ ความเรียบร้อยของงานคมชัดแจ๋วอายุมันถึงเนี่ย5ข้อนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วเพื่อนใกล้เคียงแล้วถ้าเพื่อนดูเป็นแบบนี้เพื่อนก็จะได้รู้ว่าไว้กูมาถูกทางเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันยังไม่ได้ข้อหนึ่งมันพิมพ์มันเพี้ยนมันไม่ใช่มันไม่ถูกมันก็ไม่ถูกอ่ะ แล้วจะไปดูข้ออื่นทำไมอ่ะไม่ต้องไปดูเพราะมันไม่ใช่สรพงษ์นี่มันไม่ใช่สมบัติเมธานีเนี่ยเพื่อนต้องคิดอย่างนี้เลยนี่เบื้องต้น นะครับอย่านอกกรอบวิธีการสร้างมันไม่ถูกอ่ะ ไอ้ห่านี่เขาหล่อนี่มึงไปบอกปั๊ม การแยกให้เป็นเนี่ยปั๊มหล่อก็ต้องแยกให้ถูกสามการสร้างพระโบราณเนี่ย นะ อย่างเนื้อผงอย่างเงี้ยอย่างพระโบราณพระกรุอย่างเงี้ย พระนางพญา พระซุ้มกอพระอะไรพวกเนี้ยนะ ลีลาเม็ดกรุคือเกิดจากการสร้างโดยการใช้มือกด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 การนวดการคลึง เนี่ยครับครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เอามาบอกเอามากล่าวที่ถูกต้องหรือวินำรับตำราที่ดีเขาก็มีบอก ฉะนั้นน่ะเพื่อนๆต้องศึกษาใน5ข้อนี้มันเข้าใจก่อน พอเข้าใจแล้วมันเป็นตามขั้นตอนที่ผมพูดแล้วมันมีโอกาสเพื่อนค่อยเอาไปให้คนอื่นดูหรือโพสต์ไปถามใครก็ได้ แต่เมื่อไหร่ข้อ1ข้อ2ถึงข้อ5มันไม่ใช่แล้วนะ หรือบางคนที่โพสต์ออกมาบางทีพูด นะครับเอามาพูดเอามันพูดเอาสนุก มาทำช่องโอ้โหพระนี้ต้องหล่อทั้งๆที่เขามีการแต่สร้างพระปั๊มแต่บางยังบอกว่าหล่อมันไม่มี หล่อกับปั๊มมึงยังดูไม่ออกนะครับหรือบางคนก็อวดเก่งเกินรู้ทุกเรื่องดีทุกอย่างอันนี้ก็ใช่นู่นก็มี นั่นเลอะเทอะไปกันใหญ่ทำให้วงการมันเสื่อมเสียเพื่อนๆมันไม่ใช่เสียแค่ไอ้คำว่ามึงกับกูฝั่งโน้นฝั่งนี้หรอกแต่มันเสียทั้งระบบ วงการพระเครื่องเรา นะหรือนักสะสมของเราคิดดีๆนะครับคนที่จะดูหรือเสพสื่อต่างๆเนี่ยเราต้องชั่งใจที่ผมเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างทางไหนหรอกแต่ผมอยากให้รู้ว่าที่พัฒนาการในการดูพระเครื่องศึกษาพระเครื่องอ่ะมันมีเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปก่อนกล้อง 10x ก่อนกล้อง 1000x เนี่ยไอ้ก่อนกล้อง 1000x หรือเครื่องตรวจสอบวัตถุอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาก็ใช้ 10x กันทั้งนั้นใช้ตาเปล่าใช้มือดูกัน นะครับแล้วก็ศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดวิชาความรู้มันก็ถ่ายทอดกันเป็นรุ่นต่อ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 รุ่นไป นี่คือข้อมูลที่มันควรจะเป็นไม่ใช่ว่าโดดๆมาอีก5 ปี 50 ปีหลังมาโอ้โหมีกล้อง 1000x มีเครื่องตรวจโลหะมีเครื่อง บอกอายุโลหะมีเครื่องแยกวัตถุแยกธาตุแยกนู่นออกไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยแล้วเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยเราใช้เครื่องมือ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้กับพระเครื่องเนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอกมันไม่ใช่เป็นการตรวจหาธาตุ วัตถุมงคลมันเป็นของมีคุณค่ามันมีการสร้างโดยมีการ บันทึกมีการจด นะครับมีการ อะไรอ่ะมีมวลสารอะไรต่างๆมากมายมหาศาลหลายๆอย่าง แล้วแต่เกจิอาจารย์แล้วคุณจะไปตรวจธาตุธาตุคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่อ่ะนะความคิดผมนะจะผิดจะถูกนี่ก็ให้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูธาตุเนี่ยมันตรวจกับเขาจะไปดูอายุเวลาสัตว์มันตายไปนะดินหินมัน100 ปีล้านปี ฮะกี่ล้านปีอะไรอย่างเงี้ยเขาตรวจได้เพราะว่ามันไม่มีวัตถุบางอื่นเนี่ยมันก็คือธาตุทั่วๆไปไงแต่ไอ้วัตถุมงคลเนี่ย นะมันเป็นการผสมผสานอะไรหลายๆอย่างเข้าไป นะมันไม่ได้คิดแบบอย่าคิดแบบง่ายๆอ่ะ นะครับการสำคัญสุดที่ผมบอก5ข้อพิมพ์ นะการสร้าง วัตถุดิบที่ทำความเรียบร้อยของงานอายุของวัตถุเอา5ข้อให้มันครบก่อนเอาข้อที่1ให้มันตรงแล้วค่อยว่ากันข้ออื่นค่อยตามมาแล้วกันนะสวัสดีนะครับเพื่อนคลิปนี้ก็พูดยาวหน่อย นะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเหรียญนี้เป็นเหรียญ ทองแดงเหมือนกันเพื่อนๆ เห็นไหม ทองแดง นะครับ นะปี53นะเป็น25 สตางค์ถ้ากับว่าทองแดงเนี่ยนะที่จะเห็นเนี่ยเป็นปี52 53 54 55นี้มีมาแล้วนะมีทองแดงนะ ทองเหลืองก็น้อยลงก็เอาทองแดงเข้ามาเห็นไหมมันก็จะเป็นที่ผมบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามวัตถุดิบที่มีการสร้างไงแต่ก็ยังต้องทำเพื่อว่าเป็นให้มันมีพอหมุนเวียนในตลาด นะ กระทรวงคลังก็ต้องทำออกมาเห็นไหมครับนี่เป็นเหรียญ25 สตางค์ ปี53นะ นะเป็นเนื้อทองแดงเพื่อนๆนะครับอย่างนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ทุกวันนี้ผมว่าน่าจะเก็บไปหมดแล้วแหละเอาเพราะว่าของรัชกาลที่10ท่านออกมาใช้แล้วก็ เหรียญรัชกาลที่9ก็พยายามน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะโอเค EP นี้เอาประมาณนี้เดี๋ยว EP หน้าเรามาคุยกันนะครับสนุกสนุกสวัสดีครับ